สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ กระทรวงศึกษาธิการจัดแฮกกาธอนเปิดพื้นที่เยาวชนร่วมเรียนดีมีความสุขชุมชนยั่งยืนค่ะ พลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการแถลงข่าวการจัดกิจกรรม โอ อี ซี แฮกกาธอน เรียนดีมีความสุขชุมชนยั่งยืนเป็นกิจกรรมต่อยอดจากมติที่ประชุมสภาการศึกษาเห็นชอบชุดทักษะที่จำเป็นสำหรับเด็กและเยาวชนไทยซึ่งเป็นเครื่องมือและอาวุธสำหรับการก้าวเดินต่อไปในอนาคตอย่างมั่นคงและมีประสิทธิภาพโดยสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษาต้องการจะผลักดันและนำร่องชุดทักษะดังกล่าวให้แก่เด็กและเยาวชนไทยผ่านการจัดกิจกรรมแฮกกาธอนเพื่อจำลองรูปแบบการจัดการเรียนรู้สู่การเรียนดีมีความสุขภายใต้โจทย์นวัตกรรมชุมชนยั่งยืนกิจกรรมที่เป็นการแฮกสื่อถึงการแก้ไขปัญหาการค้นหาทางลัดและการสร้างสรรค์สิ่งใหม่และมาราธอนสื่อถึงการทำงานและใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่องภายใต้ระยะเวลาที่จำกัด สำหรับนักเรียนนักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและปวชที่สนใจสามารถจัดกลุ่มกันร่วมส่งไอเดียนวัตกรรมเพื่อสร้างสรรค์ความคิดและนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาชุมชนของตนให้ยั่งยืนตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดย สิบ ทีมที่ผ่านเข้ารอบจะได้เข้าร่วม โอ อี ซี Hackathon Camp ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบเพื่อสร้างเสริมและพัฒนาทักษะช่วยติดอาวุธลับคมไอเดียของแต่ละทีมให้เปล่งประกายและสามารถต่อยอดไปสู่การปฏิบัติจริงได้ไม่ว่าจะเป็นการแบ่งปันความรู้และประสบการณ์จากวิทยากรผู้เชี่ยวชาญแนะนำกระบวนการคิดและสาธิตเครื่องมือช่วยในการแก้ปัญหาและการนำเสนอความคิดและวิธีแก้ปัญหาของทีมพร้อมคำแนะนำจากผู้ทรงคุณวุฒิจากภาครัฐและภาคเอกชนและทีมผู้ชนะจะได้รับโล่และรางวัลและผู้เข้าร่วมทุกคนจะได้รับประกาศนียบัตรจากสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษากระทรวงศึกษาธิการค่ะน้องๆที่สนใจนะคะติดตามรายละเอียดได้ที่ Facebook Page สภาการศึกษาและ Hackathon Thailand ค่ะ
หนึ่งของโหนดในการ
ครับแต่มีเรื่องที่อยากแถลงข่าวนะครับนั่นคือการจัด กิจกรรมแฮกกาธอนนะครับ แฮกกาธอนก็ย่อมาจากแฮกเกอร์ผสมกับกับมาราธอน นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สภาการศึกษาเป็นคนดำเนินการนะครับก็สำหรับเด็กนะครับในระดับมัธยมปลายและก็อาชีวะนะครับคือเด็กโต ในการที่จะทำกิจกรรมร่วมกันในการที่จะสร้างความ ฉลาด นะครับฝึกทักษะในการดำเนินการ นะครับซึ่ง เราก็คงทราบอยู่แล้วนะครับในโลกปัจจุบันนะครับการพัฒนาทักษะสำหรับเด็กและเยาวชน เป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นเครื่องมือและอาวุธสำหรับความก้าวเดินต่อไปในอนาคตอย่างมั่นคงและมีศักยภาพ ซึ่งทักษะเป็นสิ่งสร้างและพัฒนาได้แต่ต้องรับการขัดเกลาฝึกฝนเรียนรู้และพัฒนา นะครับ ซึ่งสภาการศึกษานะครับได้มีมติเห็นชอบชุดทักษะที่จำเป็น สำหรับเด็กเยาวชนไทยแล้วนะครับ รวมทั้งขณะนี้ได้มีการนำร่องชุดทักษะดังกล่าวให้แก่เด็กเยาวชนไทย และกิจกรรมแฮกแฮกกาธอน นะครับเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สามารถทำให้เด็กเยาวชนเกิดการเรียนรู้ ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นตอบสนองนโยบายเรียนดีมีความสุขนะครับกระตุ้นให้เกิดการสร้างเสริมพัฒนาทักษะที่จำเป็น ทั้งทักษะพื้นฐานและทักษะชั้นสูง รวมทั้งสามารถประเมินผลการพัฒนาทักษะ และสร้างผลกระทบต่อสาธารณะในวงกว้างได้เพราะสนามกิจกรรม มีทั้งการแฮก นะครับการแฮกก็คือการแก้ไขปัญหา และการสร้างสรรค์สิ่งใหม่นะครับมาราธอนก็คือสื่อถึงการทำงานและใช้ความพยายามอย่างต่อเนื่อง ภายใต้ระยะที่จำกัด นะครับซึ่งตรงนี้ กระทรวงศึกษาธิการโดยสภาการศึกษานะครับก็จะได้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 ดำเนินการนะครับหากท่านใดสนใจอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวถามท่านประวิตรเพิ่มเติมได้ นะครับ ซึ่งในมติวันนี้ที่การเป็นถือว่าเป็นการแถลงข่าวนะครับก็ขอเชิญชวนนักเรียนนักศึกษา ทางระดับมัธยมปลายและประกาศนียบัตรวิชาชีพทุกท่านนะครับ จัดกลุ่มกันร่วมส่งไอเดียนวัตกรรมเพื่อ สร้างสรรค์ความยั่งยืนในชุมชนนะครับได้ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งทีมที่ผ่านเข้ารอบจำนวน สิบ ทีมนะครับจะได้เข้าร่วม โอ อี ซี Hackathon Camp นะครับในระหว่างที่ เจ็ดถึงเก้า กุมภาพันธ์นะครับก็คือถ้า สิบ ทีมที่ชนะมานะครับ เจ็ดถึงเก้า ก็จะจัดกิจกรรมเนี่ย ซึ่งจะมีกิจกรรมหลากหลายรูปแบบนะครับเพื่อสร้างเสริมและพัฒนาทักษะ และช่วยติดอาวุธ ลับคมไอเดียของแต่ละทีมให้เป็นประกายและสามารถต่อยอดไปสู่การปฏิบัติจริงได้